สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเลยก็จะมาได้ Free Fire นะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาได้ตัวไม่ได้ตัวละครดิได้ชุดใหม่มานะครับนี่ครับอือเราจะมาแต่งตัวกับ skill หงอคง นี่ เป็นมิสเตอร์นะแคคแคคนะครับฟังดีๆนะคะว่าแคคเกอร์แคคเกอร์ไม่ใช่แฮกเกอร์แคคเกอร์นะครับ นี่นะคะก็จะมีส่วนประกอบก็จะมีหัวกางเกงแล้วก็ชุดนะครับวันนี้นะครับได้แค่ชั่วคราวเออคุ้มอยู่เนาะได้แค่ชั่วคราวเนาะโอ้โห นี่ประชดนะนี่ วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นใน สี่ วี สี่ มา เราก็จะเข้ากันไปเล่นใน สี่ วี สี่ นะครับจากอันดับ สี่ วี สี่ วันนี้ตัวละครที่เราเอาไปก็จะเป็นงอคงงอคงนะครับ แอคท่าไปหนึ่งทีดิเอกท่าไปหนึ่งที สวย กังฟูไฟไปหนึ่งทีท่าฟรีทั้งนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยทำไมคำคมมันเข้ากันจังเลยอะครูเฮ้ยทำไมคำคมมันเข้า กันจังเลยท่านผู้ชม กังฟูไฟไปหนึ่งที แล้วก็อะไรต่อนะเมื่อกี้คำคมอะ กินชาบูต้องใส่ผักมีความรักต้องใส่ใจนะคะทุกคน จำเอาไว้นะครับว่ากินชาบูเนี่ยต้องใส่ผักมีความรักเนี่ยเราต้องใส่ใจนะครับ ตาแรกนะคะเราจะซื้อปืน ยู เอส พี สองนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้วคลิปนึงแต่ปรากฏว่าลืมเปิดไมค์เอาเข้าไปเอาเข้าไปลืมเปิดไมค์เอาเข้าไป เปลืองน้ำลายเนี่ย อุตส่าห์พากมาต้องนาน เฮ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ ไอ้โอ้ย เพื่อนเราแย่แล้วบุกบุกทุกคนบุกบุก ขอใช้ skill หงอคงหน่อยก็แล้วกัน แป๊บหนึ่งสวยพี่สวย โอ้อย่างเยอะโอ้อย่างเยอะ หัวแตกพันยาก่อนเดี๋ยวตาย ทุกคนยิงมันสวยหัวแตกพันยาก่อนย่อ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  ตานี้นะคะผมขออนุญาตซื้อทอมตันนะครับทอมตัน เอ้ย เมื่อกี้มันเห็นปืนอะไรเลยอ่ะอ๋อ เอ็ม ห้าร้อย นึกว่า ยู เอส พี สอง นี่นะครับโอ้โหแต่งตัวหล่อกันมากเลยทีมเราเนี่ยเป็นผู้ชายยกตี้เลยแต่งตัวหล่อกันทั้งนั้นเป็นไง อย่างเท่อย่างเท่โอเกิน เพื่อนอย่ายิงปืนเล่นสิเก็บกระสุนเอาไว้คนเราเนี่ยเกิดมาต้องประหยัดนะเพื่อน เศรษฐกิจพอเพียง เฮ้ยศัตรูมันจะมาทางไหนวะ ถ้าเกิดว่าเป็นผมผมเนี่ยขอทำนายว่า ศัตรูจะมาได้นานไงทางไง แตกหนึ่งสวยพี่สวย เฮ้ย โอ้ยล้มเลย เฮ้ยยิงมันเพื่อนยิงมัน สวยสวย สวย สวยแตกรัวๆ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ฮู้ ตอนนี้นะครับเราขอ ใช้อะไรดีอะ เอ็ม พี ไฟว์ ก็แล้วกันเนาะ โอ้ยโอ้ยสวย หยิบระเบิดน้ำแข็งรอเลยเราจะแกล้งเพื่อนก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมจะเป็นคนที่แกล้งมาก แกล้งสุดจะเก่งมากๆอ่ะ <laughs> โดนไปดิ เลื่อนรถไปดิ เดี๋ยวนะ ผมต้องรีบจู่โจมนั่นไงมันขึ้นไปบนหลังคาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ละ โบชัวร์เลย โผล่หัวออกมานิดเดียวยิงไม่ได้แน่นอนใช้ว่าใช้ใช้โปรทะลุ เพื่อนชุบให้หน่อย ไอ้ล้มแล้วแล้วเพื่อนชุบให้ที ใครก็ได้ชุบให้ที ใครก็ได้ชุบให้ฉันที ไม่มีคนชุบให้ฉันเลยอ่ะ โอ้ยโดน เอ ดับเบิลยู ไปเต็มๆจางหวะนี้โอ้สองยาก็มาจางหวะนี้จางหวะนี้โอ้โห พันยาพันยา โอ้จางหวะนี้นะคะเพื่อนถึงขั้นพันยาประมาณสองกล่อง เฮ้ยสวยสวยสวย สองคน คิดดู เอ็ม พี สี่สิบ มาตอนนี้นะครับเราขอใช้ปืนทอมตันกันแล้วกันทอมตันเนาะ ขออนุญาตเรียกชื่อผมว่าทอมตันนะครับโอ้โหงัดหัวให้ดู นี่ไงนี่ไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงนี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง เฮ้ยเพื่อนใช้เพื่อนใช้เพื่อนใช้ปืนอัดตัวว่ะเอาเรื่องเพื่อนอัดตัว เฮ้ยเพื่อนอัดตัวว่ะ แก๊งเดียวกันกับเราแล้วเนี่ยเราเราก็อัดตัวเนาะ อัดตัวอัดหัว รู้สึกว่าศัตรูมันจะมาทางไหนกันครับเนี่ย ขออนุญาตบุกทางตรง อู้ โอ้โห มากันเยอะมาก มีคนเข้าไปในบ้าน ในบ้านสีเหลือง แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกให้หมดไปดิ รออะไรจังหวะเนี้ย สวัสดีค่ะ คือตัวตลกในตำนาน เกือบตายท่านผู้ชมเกือบตาย โดนสแนปยิง ผันยาแป๊บหนึ่ง แตกโบยา ใครได้ เอ็ม วี พี เป็นไง เอ็ม วี พี อ่ะไม่อยากจะโม้อ่ะครับแบงโก เอ็ม วี พี อ่ะไม่อยากจะโม้อ่ะเนาะ ตอนนี้นะคะผมปลดล็อกเลเวลมาถึงเลเวลสามสิบเจ็ดละ ได้ตังค์หนึ่งร้อยบาท อ่อมเอ้ยอ่อม โอเคคุณออมมาเลย
ว่าไป
เราจะรีวิว
รีวิวแหละ
รีวิวตัวเราเราจะรีวิวชุดใหม่
โอเคคุณเดี๋ยวคุณช่วยเราทำ เคลลี่ร่างสองหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
คุณ เดี๋ยวเราคุณคุณไปตายวงสามรอบได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคแต่คุณอ๋อมต้องชุบให้เรานะเรารู้นะว่ามันเป็นภารกิจชุบคนสามรอบ
ใช่ใช่ใช่ ต้องจุบคุณสามรอบ
แล้วก็เคยทำภารกิจนี้ด้วยคุณอ๋อม
คุณพูดดังหน่อยดิเรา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 ได้ยินเสียงคุณเบามาก
เราเราเราก็เคยเราก็เคยทำภารกิจนี้ด้วยคุณอ๋อม
เร็วๆกัน
ก็ได้เริ่มเลยก็ได้ ไม่ไหวเลยแต่คุณอ๋อมออกจากแคนดีกว่า
เราออกไปตั้งนานแล้ว
อ้าวทำไมคุณอ๋อมออกจากแคนอ่ะ คุณอ๋อมคุณอ๋อมทำไมคุณอ๋อมออกจากแคนน่ะ ตาแรกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะซื้อปืน จี สิบแปด กับตลก
ไม่เป็นไร
เฮ้ยโคโน่โคโน่ว่ะ เฮ้ย
ตีแตกแน่ การพูดดังๆหน่อยได้ไหมเราไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
คุณอ๋อมก็เปิดเสียงในโทรศัพท์ให้เยอะดิ
อ๋อเราเลยเปิด ยัง ยังนะยัง ก็เติมไปแบบ
โอ้ยโอเค โอ้ยโอ้ยล้มรัวๆเลยอ่ะว้าวหนึ่งสองสี่เก้ารมเร็วโอ้ยไม่ไหวเลย
จะมาแล้ว
โอ้ย
เราขอเบาเสียงมันเสียงโคตรดัง
ฟอชัวร์เลยมันยิงขาเราเราไม่เราโอ้ยสาวเซ็กซี่ซะด้วยแล้วสิคุณอ๋อม คุณอ๋อมมันมีตัวเซ็กซี่ด้วยคุณตอนนี้เราเล่นโมคูเด้อ
เพิ่งจะเล่นปืนนี้ เรายิงพร้อมกันนี้ สามสองหนึ่ง
คุณอ๋อมคุณอ๋อมเราบอกเราจะบอกว่ามันมีบั๊กหนึ่งได้ที่คุณอ๋อม
ลูกโม่คู่ คุณเราว่าต่อไปมันต้องมีลูกโม่เดี่ยวเพิ่มเข้ามาแน่นอน
คุณอ๋อมคุณอ๋อมคือคุณอ๋อมคือเราจะบอกว่ามันมีบั๊กหนึ่งเด้อในด่านโรงงานน่ะที่คุณอ๋อมไม่เคยเห็นมาก่อนเด้อมันมีบั๊กหนึ่งในด่านโรงงานเด้อคุณอ๋อม
โอ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวเราทำให้ดูถ้าเกิดว่าถึงด่านโรงงานน่ะ มันมีบั๊กหนึ่งในด่านโรงงานที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราเปิดจุดศัตรูได้ตัวหนึ่ง
ชิป
คุณเราดาวมันแล้ว
เวรกรรม เวรกรรมแล้วเวรกรรมไปอ๋อม
เพื่อนมิกกี้มิกกี้มิกกี้ มิกกี้ ตรงนี้
มีคนยิงเราเราช่วยไม่ได้มีคนยิงเรา
ตาเยอะทำไมไม่ชุบมันซุบได้อยู่
มันซุปได้อยู่ใช่ไหม คุณอ๋อมเมื่อกี้มันซุปได้อยู่ใช่ไหม
เออตะกี้มันชุบได้อยู่
เมื่อกี้คุณอ๋อมพูดว่ามันซุปได้อยู่ อาดิกอน
ตอนนี้พันทำ damage ไปสามร้อยแล้ว เออคุณต้องไปดาววงให้เรานี่หว่า ไปดาววงไปสองรอบสองรอบพอไปดาววงสองรอบพอ
<laughs> โอเคโอเคได้ได้ได้
แล้วตาต่อไปค่อยดาวอีกรอบหนึ่ง อีกรอบอีกรอบอีกรอบ อีกรอบได้ไหมอีกรอบได้ไหมคุณ
โอ้
ไม่ต้องหรอก
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เร็วคุณอ๋อม
แป๊บ
ก็ตายแล้ว
ไม่ แกะ
แต่เหรอคุณอ๋อมว่ะคุณอ๋อมกดแคลนกดเครื่องแคลนมาก เฮ้ยมันมีคนอยู่หลังรถ
ผมหลบ
สวย เฮ้ย อ้าวมันมีคนมา สวยอย่าให้มันชุบกันอย่าให้มันชุบกัน
เฮ้ย
อุ้ย ว้าว อย่างเยอะอะ
โอ้ยเยอะละ
อย่างเยอะเลยอะคุณอ๋อม
แต่ดีที่มันคิวได้ แล้วเราไปดาวอีกรอบหนึ่งกัน
โอเคเดี๋ยวเรา คุณอ๋อมคุณอ๋อมคือเราจะบอกว่าด่านโรงงานน่ะเราจะบอกว่าด่านโรงงานมันมีบั๊กบั๊กหนึ่งเด้อที่คุณอ๋อมไม่เคยทำมาก่อนเด้อเดี๋ยวเราทำให้ดูเดี๋ยวรอด่านโรงงานเฮ้ย
เร็วๆไปเร็วไปดาวไปดาวก่อนไปดาวไปก่อน
อันนี้คือตาสุดท้ายแล้วนี่หว่าถ้าเกิดว่าศัตรูชนะคือศัตรูชนะเลยคุณอ๋อมต้องหยุดยั้งไม่ให้ศัตรูชนะนะเพื่อนเราห้ามให้ศัตรูชนะนะแล้วเราจะทำบั๊กโรงงานให้ดู โอ้
โอเค
ยมีคนยิงใส่เราอ่ะ
โอ้ยมีตะปูยิงไปอะเราขอโทษเราซื้อไม่ได้หรอก
ไอไอออม ไอเพื่อนชั่ว คุณอ๋อมเราไม่
เราช่วยไม่ได้
ชุบเราชุบเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เราขออย่างเดียวคุณอ๋อมต้องชนะตานี้
เอง
เดี๋ยวเราจะทำบั๊กแล้วเราจะทำบั๊กที่ด่านโรงงานให้ดู โอเคเปล่า คุณอ๋อมต้องชนะไม่นะเอ้ยชนะแน่เลยอ่ะ
หนึ่งสี่ว่ะ
คุณอ๋อมมันมีคนอยู่ที่โรงรถเออ ว้าวหลังหลังหลัง <laughs>
ก่อนได้ไหม ไม่เอาเราเพิ่งไต่ขึ้นมา กับ
โอ้คุณอ๋อมได้ เอ็ม วี พี เพราะว่าคุณอ๋อมบอกให้เราออกจากวงอะ <laughs>
คุณไม่เป็นไรหรอก
แรงรถเลยอะเพราะคุณอ๋อม
คุณขนาดเราแพลตินัมเรายังลดได้เลย
แพลตินัมปลุกพลังฮายาโตะ
คุณการไม่เล่นหมดเธอไปเถอะเราขอร้อง
ได้เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบในเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดติดตามช่องวรกัน channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ